มาดูผลงานในการตัดหญ้าครับ วันนี้เสร็จสิ้นแล้ว ตัดหญ้าได้เลี่ยมดีเลยนะครับ เดี๋ยวน้องๆก็จะเก็บงานอีกหน่อย แต่ผลพวงของการตัดหญ้านะครับ ขอบบ่อเรียบ มีคนแอบลักปลาของเราไปพอสมควรเลย นี่นะครับ บ่อของเราน้ำเต็มเลยนะครับปีนี้ แต่ปลาหายไปพอสมควรนะครับ คนแอบลัก นี่เป็นบริเวณที่ปลูกปาล์มแล้วก็ไม้ป่าหลายชนิดนะครับ ตัดหญ้าออกแล้วดูโล่งดีทีเดียวนะครับ สะอาดตาขึ้นมากเลยนะครับ สวนเปรงของเรา มาดูบริเวณที่เราปลูกปาล์มยะวาไว้นะครับ หลังจากตัดหญ้าออกหมดแล้วนะครับ ปาล์มของเราโตสวยดีทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องรีบรดน้ำนะครับ ใบเริ่มเหลืองแล้ว